สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการไฮไลท์วันหยุดตามปีปฏิทิน ในตัวปฏิทินที่เราสร้างแล้ว เป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ เมื่อวานนะเมื่อวานหนิงมีแชร์ไปแล้วในเรื่องของการสร้างปฏิทินถูกไหมคะ ทีนี้วันนี้จะมาแชร์ก็คือการเอาวันที่นะคะตามปฏิทินวันหยุดประจำปีของบริษัท ใส่กลับเข้าไปในปฏิทินนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าวันไหนนะคะที่มันตรงกับวันที่ในวันหยุดตามปีปฏิทินของบริษัทตรงนี้นะคะ เราจะให้มันไฮไลท์ให้นั่นเองนะ แล้วก็ตารางฝั่งที่เป็นวันหยุดประจำปีฝั่งเนี้ยนะคะ ถ้ามันตรงกันกับเดือนนะคะ ตรงกันกับเดือนในปีในปฏิทินของเรา เราก็จะให้มันไฮไลท์เช่นกัน อ่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวนี้แสดงให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเดือนห้าเนาะ สมมุติถ้าเราเปลี่ยนเป็นเดือนหก เห็นไหมคะ มันก็จะไฮไลท์วันหยุดที่เป็นเดือนหกให้ ถ้าเป็นเดือนเจ็ด มันก็จะไฮไลท์ที่เป็นเดือนเจ็ดให้ เห็นไหม อันนี้เป็นปฏิทินที่หนิงสมมุติมานะคะ ถ้าเพื่อนๆสร้างเองสามารถที่จะใช้วันหยุดตามปีปฏิทินของตัวเองได้เลยนะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าสร้างยังไงนะคะ หนิงขอไปอีกชีตหนึ่งนะ อ่ะ มาอีกชีตนี้ วิธีการนะคะ วิธีการก็คือเราจะสร้างตัวนี้ก่อนนะคะ เราจะสร้างปฏิทินวันหยุดก่อน ให้มันไฮไลท์ให้นะคะ ถ้าสมมุติว่าข้อมูลนะ ข้อมูลในปฏิทินวันหยุดเนี่ย มันตรงกันกับเดือนนี้นะคะ เดือนนี้นะ เราจะให้มันสร้างให้ อ่ะ สมมุติหนิงใส่ไว้เป็นเดือนห้านะ ตอนนี้วันหยุดของเดือนห้าก็จะมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือคลุมช่วงข้อมูลตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Home ไปที่ Conditional Formatting เลือก New Rule ขึ้นมานะคะ เราจะได้ตารางนี้ขึ้นมา คลิกตัวข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะเขียนสูตรเอง จากนั้นมาเริ่มเขียนสูตรตรงนี้ค่ะ เราจะใส่เท่ากับมันนะคะ มัน มันของตัวนี้นะ มันของตัวนี้นะ จะเห็นว่ามันล็อกไว้ทั้งแถวแล้วก็ล็อกคอลัมน์ เอาล็อกแถวออกนะคะ เหลือไว้แค่ล็อกคอลัมน์แบบนี้นะคะ ปิดวงเล็บ มันของช่องนี้นะคะ เราให้มันเท่ากับนะ เท่ากับมันก็คือเท่ากับเดือนของช่องนี้แบบนี้ จากนั้นปิดวงเล็บเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเท่ากับนะคะ เลือก format นะ เราจะให้มันไฮไลท์เป็นสีอะไรให้ เอาสีอะไรดีอ่ะเอาสีเอาสีแบบแบบนี้ก็ได้ค่ะ สีชมพูชมพูหน่อยนะ สมมุติว่าอันนี้ให้ไฮไลท์นะคะไฮไลท์เป็นสีนี้ เราก็กดโอเคไปเลย นี่นะ เออสีมันเหมือนกันกับหัวกระดาษเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนหัวกระดาษก็ได้อ่ะนะคะ จากนั้นกดโอเคไปเลย นี่เห็นไหมเราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยคือวันหยุดของเดือนห้าสมมุตินะ สมมุติหญิงเปลี่ยนเป็นเดือนหกเห็นไหมคะ มันก็จะไฮไลท์เดือนหกให้นะอ่ะอันนี้เสร็จตารางฝั่งนี้แล้ว ทีนี้เราจะมากำหนดตารางฝั่งนี้บ้าง เหมือนเดิมค่ะ เราจะคลุมข้อมูลทั้งหมดนะคะ ไปที่ Home ไปที่ Conditional Formatting เลือก New Rule เหมือนเดิมค่ะ เขียนกฎเองก็คือตรงนี้ กฎแรกที่เราจะเขียนนะคะก็คือเราจะใช้วิธีการ match ก็คือ match ข้อมูลนะคะ ถ้าข้อมูลฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยมันตรงกัน เราจะให้ข้อมูลฝั่งเนี้ยค่ะไฮไลท์เป็นสีเหลืองนะวิธีการก็คือใส่ เท่ากับนะ match เลย match แบบนี้ match ตัวไหน match ช่องนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวที่มันล็อกเซลล์หรือตรึงเซลล์ตรงนี้ออกนะ match บี เจ็ด match บี เจ็ด กับตัวไหนใส่คอมมาเข้าไป match บี เจ็ด กับตารางข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่คอมมานะคะ match แบบไหน match แบบศูนย์ ศูนย์คือเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทุกตำแหน่งเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นไปเลือก format เลย ถ้าสมมุติว่า match แล้วมันเหมือนกันเราให้เป็นยังไงอ่าเราให้มันไฮไลท์สีชมพูเหมือนเดิม กดโอเคนะคะ โอเคไปอีกทีนึงปุ๊บ นี่เห็นไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมคะ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นวันที่ของเดือนห้าไม่ใช่เดือนห้าสิเดือนเลยอ่าวันที่ของเดือนเจ็ดนะคะ เนื่องจากนี้เป็นเดือนหกเนาะ มันเป็นวันที่ของเดือนเจ็ดเห็นไหม แต่ด้วยความที่มันอยู่ในตารางนี้ก็มีนะคะ และมันก็ match เจอ มันก็เลยแสดงขึ้นมาให้แบบนี้ แต่เราไม่ต้องการให้มันแสดงนะคะ เราต้องการให้มันแสดงแค่ของเดือนหก เพราะฉะนั้นเราจะเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือการคลุมทั้งหมดแบบนี้เหมือนเดิม ไปที่ Home นะคะ ไปเลือกการเขียนกฎเองเหมือนเดิมนะ จากนั้นก็ใส่เท่ากับนะคะ ใส่เท่ากับมันอ่ามันมันอะไรมันของช่องนี้นะคะ เอาตรึงเซลล์ออกเหมือนเดิมนะคะ มันของช่องนี้ต้องเป็นยังไง นี่ มากกว่าน้อยกว่า คือต้องไม่เท่ากับนะ คือถ้ามันไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับมัน ไม่เท่ากับมันของช่องนี้นะ ถ้ามันไม่เท่ากับเราจะให้มันเป็นยังไง อ่ะ ไปเลือกนี้ เลือกตรง fill นะคะ fill เราให้ใส่เป็น no color เลือกคลิก no color นะ จากนั้นกดโอเคไป มันจะขึ้นเป็นแบบตัวขาวๆแบบนี้ก็คือจะไม่จะไม่มีการไฮไลท์ จากนั้นกดโอเคไปเลย นี่เห็นไหมหายไปแล้วเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้น นี่ดูนะคะ เดือนห้าเห็นไหมคะ เดือนหกนี่ เดือนเจ็ดนี่นะคะ อันนี้นะคะคือวิธีการในการไฮไลท์นะคะ วันหยุดในปฏิทินนะ ตามตารางปฏิทินที่เรามีนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ไม่ใช่แค่เอาไปทำเรื่องวันหยุดในปีปฏิทินอย่างเดียวนะ บางทีแบบอ่าเรียกว่าอะไรคะ ในในโรงเรียนหรือว่ามากกว่านั้นอย่างเช่นเราอาจจะเอาไปใส่เป็นอะไรอะเป็นตารางงานของตัวเราเองก็ได้นะคะว่าวันไหนถูกไหมคะ เรามีประชุมวันไหน เรามีจะต้องออกไปหาลูกค้าวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะทำตารางนัดหมายแบบนี้ของตัวเองได้ด้วยนะคะ เอาไปลองปรับใช้งานดูนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการไฮไลท์นะคะ วันหยุดเพิ่มเข้าไปในปฏิทินที่เราสร้างหนิงแชร์ไว้ประมาณนี้นะคะ มารอดูกันเนาะว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาแชร์อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ